ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราสุดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทิน ทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เรา วันได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไปว่ายังไงเธอยังคิด เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะดูมาตังได้นะคะ วันนี้โชว์เต็มที่ฮะ ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจที่รอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยัง เธอยัง เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราไปเหมือนเดิมดีหรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่ คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ทีขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาเล่นกับพี่ ขึ้นมาเล่นกับพี่มา ขึ้นมาเล่นกับพี่มาโอ้โห โอ้ โยกตามพี่นะอย่างนี้โยกอย่างนี้ โยกอย่างนี้โยกอย่างนี้โอ้โห น้องขี้อาย ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวมากลางมากลางเวที หุยวันแม่ทั้งทีโชว์ให้แม่ดูไงเออ เพลงต่อไปนี้บอกเลยมีแดนเซอร์ประจำตัวนะคะ music มาเลยค่ะ ถ้าเต้นเดี๋ยวพี่ให้ขนม เต้นไหม เฮ้ เอาน้องมาทรมาน อ่ะซ้ายขวามาอย่างนี้มา นิ่ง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 ไหนใครอยากเต้นขึ้นมาเลยมา อยากเต้นไหมลูก ขึ้นมาได้นะลูกมา ใจยังจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน ยังละเมอมันทุกวันแต่ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา ขึ้นมาวนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอมา มาจนกว่าเธอจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นหนึ่งบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นหนึ่งบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม เธอเป็นคนคว้างไป อย่างเยื่อใยไม่มี ยังวนเวียนมาทุกที คอยจะคลุกคลีตลอด ถึงเธอนั้นคอยผลักใจ ถึงตัวฉันเองจะไปน้องไม่เต้นเอง แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอก็เพราะว่าฉันเป็นหนึ่งบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะฉันเป็นหนึ่งบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม ขอบคุณน้องมากนะคะอ่ะแดนเซอร์ตัวจริงพี่มาแล้ว ถ้าหนูไม่เต้นหนูไปเต้นข้างล่างได้นะลูก มานี่นะลูกมาโอ้โห มาเพื่องานนี้ เต้นนะโอเคนะ โอเคนะ ฉันเป็นดังบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแร งยิ่งกลับมาแล้วน่ารักมาก ฉันเป็นดังบูมเมอแรงยิ่งขว้างไปสักแห่งก็มาที่เดิมฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาแล้ว ฉันเป็นดังบูมเมอแรงยิ่งขว้างไปสักแห่งก็มาที่เดิมที่เดิมขอบคุณน้องมากแต่ว่าน้องคนนี้ดูก่อนนะ อยากเต้นต่อไหมลูกเต้นต่อไหมลูกเต้นไหม อ๋อ น้องบอกว่าเต้นค่ะแต่หนูไม่มีแรงแล้วพี่ เสื้อแดงอยากเต้นต่อไหมลูก
อยากค่ะ
เต้นนะ เต้นต่อไหมลูก เต้นต่อไหมลูก โอ้โหเดี๋ยวนะพยักหน้าทุกคนแต่เพลงเมื่อกี้ ดูจังสีไหม เพลงสุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะคะน้องๆสุดท้ายแล้วนะเต้นเต้นช่วยพี่นะ music มาเลย เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห พร้อมกัน น่ารักมาก โอ้โหลำหนึ่ง เฮ้เฮ้ ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำละคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยสิคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภวัง ลมพัดตองไม่ต้องมาน้องไว้สัน ยังคิดถึงคำมั่นว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกดื่นเลยนั้นตื่นภาวะหัวใจเหนื่อยล้าแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวใจและน้องพ่อประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจแดนเซอร์คนใหม่มาแล้วมา เฮ้ น่ารักมาก แดนเซอร์ประจำตัว เฮ้เฮ้ เอ้าเอ้า ฮู้ฮู้ พร้อมกัน ลมพัดตึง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 กำพูกระดิ่งเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้ สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาให้เปลี่ยนใจให้กลับมาใหม่ น่ารักมาก เฮ้ยโอ้โหคนใหม่มา สาวเมืองเลย โอ้โหดูดูดูตัวอย่างตัวอย่าง น่ารักมากนะคะน้องๆเฮ้ย ร่างกายยังนิ่งอยู่นะฮะ เขามีความอดทนสูงมาก เฮ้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  ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ มาหนูพี่ว่าหนูเต้นมาเยอะกว่าพี่อ่ะพักลูกพักพักพัก นะ ขอบคุณน้องมากค่ะ ยากทำไมล่ะ
ลักขอเสียงตบมือให้กับน้องมาตังด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะม่วนอีหลีบอ ม่วนมาจ้า
อ๋อ
ม่วนมากไหม โอ้โห แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอน้องมาตังต้องนานต้องถามน้องมาตังนิดนึงดีกว่านะคะว่านานๆจะกลับบ้านทีเห็นบอกว่าเป็นคนอุดรอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
นี่กลับบ้านรอบที่เท่าไหร่แล้วคะตั้งแต่เราชนะเดอะสตาร์มา
ประมาณครั้งที่สามที่สี่
โอ้โหครั้งที่สามที่สี่แล้วต้องถามนิดนึงว่าคิดฮอดชาวอุดรบ่
ต้อง กินฮอดหลายหลายค่ะ
โอ้โหคิดฮอดน้องมาตังไปจ้า ไหนเราบอกเขาบ้างดีกว่าว่าเราก็คิดฮอดเขาร้ายหลายเลยเดี๋ยวพูดพร้อมกันโอเคไหมคะหนึ่งสองสาม โอ้โห อ่ะมาถึงทีนี้บ้างโอ้ยน้องมาตังคะพี่ก็แอบติดตามน้องมาแล้วตั้งแต่ประกวดเลยแรกๆจนชนะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเออแน่แน่แน่มีอะไรอะไรเออมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาหรือเปล่าแลดูแบบว่าสวยใสไร้สิวมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะ
ค่ะ โอ้โห ใช้ของดีค่ะ
แน่แน่ต้องบอกต่อแล้วเราอยากรู้ไหม อยากรู้ไหม โอ้ต้องบอกแล้วนะคะว่ามีของดีอะไร
ถ้าอยากสวยใสไร้สิ่งกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งสลิงแมวแบบมาตังนะคะบอกเลยว่า Clean and Clear นะคะดีมาก
อ่ะ โอ้โห ใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะ Clean and Clear นะคะเป็น
ค่ะ
Essential Foaming Facial Wash หรือเปล่า
นั่นเลยโอ้โหมันดีมาก
เอ้ ยไหนใครเคยดูสปอตโฆษณาบ้างเห็นเขาบอกว่าน่าจะ ใส
ถูกต้องค่ะ
สวิง
ถูกต้อง
สไลด์สิว
ถูกต้อง
ผิวมันก็ใช้ได้ผิวแห้งก็ใช้โอ้โห
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ถูกหมดเลย
ถูกเลยค่ะ
ใช้เสร็จแล้วแล้วเป็นไงสวยแบบนี้เลยใช่ไหมคะโอ้
แน่นอนค่ะ
ยอ่ะถ้าใครอยากสวยแบบน้องมาตังนะคะต้องบอกว่าน้องมาตังแนะนำไปแล้วนะว่าต้อง Clean and Clear Facial Wash รีบไปซื้อเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ เป่าเด้อเป่าเด้
เอ
อ
ออ่ะน้องมาตังคะวันนี้เรามีการจับค่ะหาผู้โชคดีสิบท่านที่ซื้อ Clean and Clear อยากสวยแบบน้องมาตังซื้อเรียบร้อยแล้ว
ได้เลยค่ะ อือหือ ค่ะ โอ้โห
และเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปกับน้องมาตังน้องมาตังเป็นคนจับเองเลย
ได้เลยค่ะ
โอ้โหอ่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญค่ะสิทธิพิเศษสิบท่านแรกนะคะที่เป็นผู้โชคดีได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องมาตังด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทีละท่านเลยแล้วกันค่ะถามก่อนถามก่อนกอดได้ไหม
ค่ะ ได้ทำอะไรได้หมดค่ะตบตีต่อยอะไรได้หมด
ซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยว ขอซ้อมขอซ้อมกอดแบบนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอออีสาไหมหอมได้ไหม
ได้หมดค่ะ
นี่ก่อนหนูมานะมีมีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าจูบได้ไหม
ได้หมดค่ะโอ้โห
โอ้ยว้า ยมีเชจูมาซ้อมเหงื่อด้วยอ่ะ
ขอบคุณมาก
ทำไมไม่เห็นมีใครดูแลผมบ้างเลยออกมันไม่ใช่น้องมาตังอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปท่านแรกได้เลยค่ะมองกล้องไหนเอ่ย
ค่ะ
อ่ะเอาของมอบให้เลยค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นของนะคะจากคลีนแอนด์เคลียร์มอบความสวยมอบความใสให้เลยค่ะ
กล้องไหนคะกล้องไหน
กล้องไหนคะยกมือหน่อยค่ะ
กล้องไหน
กล้องนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะ